สวัสดีครับผมนะฮะยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel ตัวกลม trader นะครับ มาวันนี้เรามาลุยกันในวันธรรมดานะครับ ว่าจะเป็นยังไงนะฮะตรงนี้มีแนวรับนะ ผมว่ากราฟชุดนี้กำลังทำตัวเป็นกรอบ sideway อยู่นะฮะ แต่กรอบค่อนข้างที่จะแคบไปหน่อยนะ ตรงนี้มีเส้น grid ด้วย1เส้นนะฮะถ้ากราฟวิ่งลงมาอีกรอบหนึ่งก็มีโอกาสที่จะเข้าออเดอร์ได้นะครับ ส่วน UJ ตอนนี้เดี๋ยวผมเคลียร์แนวก่อนนะ ตรงนี้มีแนวรับนะฮะ ตรงนี้มีแนวรับ กราฟน่าจะวิ่งลงมาหา คือแนวเนี้ยผมว่าค่อนข้างที่จะมีแรงนะเพราะเขาส่งกราฟขึ้นแล้วก็แท่งก่อนหน้ายืนยันแนวสวยนะ จริงๆตรงเนี้ยอย่างที่ผมบอกนะฮะเขากำลังทำตัวเป็นกรอบ sideway แต่ต้องดูว่าเขาจะเล่นกับแนวไหนนะฮะ หรือเขาจะเล่นกับแนว doji แนวนี้มีโอกาสนะฮะมีโอกาสเล่นกับแนว doji แนวนี้นะแต่ความเสี่ยงคือกรอบมันแคบไปหน่อยนะฮะแบบเนี้ย ไม่น่าสวน แต่แบบนี้น่าสวนนะถ้ากราฟวิ่งลงมาหาแนวรับอีกรอบหนึ่งก็มีโอกาสนะฮะ ตรงนี้เป็น เดี๋ยวนะเดี๋ยวขอดูรายละเอียดเทรน ก่อนสักแป๊บหนึ่ง เทรนลงนะฮะ นี่มาไม่ทัน นี่ถ้ามาทันได้กดนะเนี่ย มัวแต่ดูแนวอื่นนะฮะแต่ไม่เป็นไร อ่ะอันนี้ทะลุไปละ โอเคเขาน่าจะวิ่งขึ้นมาหาแนวต้านแนวนี้นะอีกโซนหนึ่งแต่อาจจะต้องรอ อ่อนแรงก่อนนะฮะว่าตอนนี้แรงซื้อวิ่งขึ้นมาค่อนข้างที่จะแรง นะครับการที่จะสวนแรงที่มันมาแรงๆนี่อาจจะเสี่ยงนิดนึงนะครับ แต่ UJ ไม่ได้ละ UJ ผมว่าเขาเริ่มเล่นกับแนวรับย่อยแล้วนะฮะเป็นแนวซ้อนนะ การที่จะกดขึ้นที่แนวนี้ถามว่าแนวนี้แข็งแรงไหมแข็งแรงนะแต่มีแนวซ้อนอันตรายไปหน่อยนะครับ ส่วนคู่อื่นตอนนี้แนวมันยังไม่ชัดเลยนะครับ ไม่ชัดสักแนวเลย จริงๆต้องรอจบแท่งนี้นะผมว่า โอเคทะลุละ เขาโดนแนวซ้อนดันลงมานะฮะไม่กล้ากด โอเค AU นะฮะ AU กำลังวิ่งขึ้นมาหาแนวต้านแนวนี้นะ แต่กราฟอะทำเป็นเทรนขาขึ้นนะครับ ก็ต้องดูว่าแนวต้านแนวนี้จะพออยู่หรือเปล่า คู่อื่นไม่ชัดนะ ไม่มีแนว มีไหม มีแนวไกลๆเหรอฮะ ไม่น่าไหวนะ ส่วน EG ก็ผมก็หาแนวไม่เจอนะ เดี๋ยวปล่อยเขาวิ่งไปสักพักก่อนนะฮะ รอเขาทำแนวย่อยใหม่ค่อยว่ากันอะ GU ทะลุไปแล้วนะฮะ มีแนวต้านซ้อนไหม ซ้ายมือไม่มีโล่งๆนะฮะ มีโอกาส คู่อื่น ไม่ชัด หรือว่าเขามาเล่นกับแนวโดจิแนวนี้เหรอ ตรงนี้นะฮะ แนวโดจิแนวเนี้ย ต้องดูนะครับว่าเขาจะเล่นหรือเปล่า ถ้าจบบนแนวนี้ก็มีโอกาสที่จะเข้าออเดอร์ได้นะ แต่แบบนี้อาจจะไม่ไหวนะฮะ GU มีโอกาสขึ้นต่อนะครับ เพราะว่าแรงซื้อวิ่งมาค่อนข้างที่จะแรงแล้วก็ทะลุแนวต้านที่แข็งแรงขึ้นไปแล้ว แต่ความเสี่ยงคือมีแนวซ้อนนี่ไง แนวต้านนะฮะ ตรงนี้เป็นแนวต้านซ้อนอีกหนึ่งต้านนะ ที่จะ คอยดันราคาตรงนี้ไว้ เพราะฉะนั้น แรงซื้อวิ่งขึ้นมาแรงมาก ไม่กล้าสวนนะฮะ โอเค UJ break แนวรับมาแล้วนะ น่าสน คู่อื่นน่าจะต้องปล่อยไปก่อนนะครับ ผมว่า GU มีโอกาสนะ ตรงนี้เป็นต้านเก่านะฮะ ต้องมาดูว่าเป็นรับใหม่ได้หรือเปล่า แนวค่อนข้างที่จะ พอที่จะทำให้กราฟวิ่งได้นะ UJ โห คู่นี้ไส้น่ากลัวเหลือเกิน ไม่มีแล้วนะฮะ ผมว่า GU เนี่ยมีโอกาสนะฮะ UJ ก็สวยนะ UJ ก็สวยนะ ผมว่า2คู่เนี่ย มีโอกาสที่จะเข้าออเดอร์คู่ใดคู่หนึ่งเดี๋ยวต้องดูก่อนว่า แท่งนี้จบยังไง จบยังไง จบแบบนี้ไม่เล่นนะครับ แบบนี้น่าสนนะ ถ้าขึ้นไปถึงปลายไส้นะฮะ ขึ้นไปถึงปลายไส้ไหม เจ็บไหม โอเค นะฮะ เกือบถึงปลายไส้แล้วก็มีรีเจ็คนะครับ ก็ต้องมารอดูว่า จะไหวหรือเปล่า นะครับแต่ผมคิดว่าผมได้ราคาดีนะ และกราฟหลุดแนวรับลงมาแล้ว แล้วก็เป็นเทรนขาลงด้วยนะฮะ SMA 5 SMA 5 ก็บอกว่าเป็นเทรนขาลงนะฮะ แหมพูดผิดพูดถูกละทีนี้ แล้วก็ไม่มีแนวซ้อนนะ มีแนวไส้ซึ่งอยู่ไกลๆอุ้ยโดนแนวไส้ดันกลับ แต่ผมคิดว่าผมได้ราคาสูงพอนะ น่าจะรอด <laughs> น่าจะรอดหรือเปล่าไม่รู้ในออเดอร์แรกออเดอร์นี้นะฮะ ไหวไหม ถ้าไหวก็โอเคนะ ผมว่ารอด เพราะว่ากราฟเป็นเทรนขาลงชัดเจน สุดท้าย โอเค สวยงามนะครับ ออเดอร์แรกของเราสวยงาม ถือว่ากราฟเบรกแนวรับนะฮะ แล้วก็ยืนยันเป็นแนวต้านเทรนขาลง SMA 5 SMA 5 ก็บอกว่าเป็นเทรนขาลง เอ๊ะอะไรเนี่ย พูดผิดพูดถูก โอเคนะครับ จบไปออเดอร์แรก นะครับ เดี๋ยวเราไปลุยกันในออเดอร์ถัดไปถ้าชนะ ก็จบงานนะ เพราะว่าครบ1,000เหรียญนะฮะ เพราะผมคิดว่าผมครบ1,000เหรียญผมน่าจะพอละนะครับ เพราะว่าชนะ2ไม้ติดเนาะ2ไม้ติดก็1,000กว่าเหรียญก็ถือว่าโอเคนะครับ ตรงนี้มีแนวรับนะ สวยงามเป็นกรอบ sideway นะครับ มีเส้น grid อยู่ด้วย1เส้น ก็มีโอกาสถ้าลงมาอีกรอบหนึ่งนะ แต่แนวความเสี่ยงคือแนวกว้างนะ แต่ถ้าได้ราคาตรงเส้น grid อะผมว่าโอเคนะฮะ คู่อื่นไม่ได้ชัดเจนนะฮะ คู่แท่งเนี้ยถ้าลงมานะ มีโอกาสกดขึ้น คือกดขึ้นอ่ะสวยมาก เพราะว่าเป็นเทรนขาขึ้นชัดเจนนะครับ หาจังหวะซื้อขึ้นน่าจะมีโอกาส win มากกว่า หรือมีโอกาสชนะมากกว่านะฮะ ตรงนี้น่าสนนะฮะ เป็นรูปแบบกลับตัวนะ เป็นแดงกลืนกินนะครับ จบ กระโดด ถ้าไม่กระโดดนะน่ากดนะฮะ ก็โดดไปในแนวนะฮะ กระโดดแบบนี้ไม่น่ากด ลงมาไหม เดี๋ยวขยับแนวต้าน โอเคนะฮะ ระหว่างรอกราฟนะครับ ก็ โฆษณานิดนึงแล้วกันนะครับสำหรับมือใหม่ท่านไหนที่ต้องการเปิดบัญชีเทรด IQ Option นะฮะ สามารถกดสมัครลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับ ก็ใต้คลิปมีลิงก์เปิดสมัครไว้ให้ก็ ใครอยากเปิดบัญชีใหม่ก็ กดสมัครที่ลิงก์ได้เลยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ตัวกลม trader ด้วยนะครับ ทุกคนก็จะได้ ดูคลิปนะครับ เวลามีคลิปใหม่ๆออกมานะครับ คือแนวเนี้ยเขาค่อนข้างที่จะ ยังไม่ได้เคารพแนวมากนักนะฮะ อาจจะต้องรอไปก่อน อยากให้วิ่งลงมาที่แนวรับแนวนี้จังเลย <laughs> คือแนวเนี้ยน่ารอสุด แต่ไม่รู้ว่าเขาจะวิ่งลงมา ถึงเส้นกริดหรือเปล่า แต่ถ้าไม่ถึงเส้นกริดก็ถึงปลายไส้ของโดจิผมก็ว่าโอเคแล้วนะ มาไหม อาจจะต้องรออีกสักแท่ง2แท่งนะผมว่า ถ้าแท่งนี้จบใต้แนวมีโอกาสนะ แท่งต่อไป ส่วนคู่อื่นตอนนี้ ไส้น่ากลัวเหลือเกิน2คู่สุดท้าย EG ก็เริ่มน่าลุ้นนะฮะ เพราะว่า ไฮเริ่มต่ำ โลเริ่มต่ำ แต่ผมยังชอบ GU อยู่นะ แต่ EG ก็เริ่มชอบละ <laughs> EG ก็เริ่มชอบละ อ่ะ มาแบบนี้น่าสนนะ ถ้าวิ่งขึ้นไปหาแนวนะ วิ่งขึ้นไปหาแนวหรือวิ่งขึ้นไปหา SMA 5 น่ากด ผมกำลังลุ้นอยู่2คู่เนี่ยแหละ เอาไงดีเนี่ย ลงมาไหม ลงมาไหม มาให้ถึงนะ ปลายไส้โดจิก็ยังดีนะฮะ ถ้าไม่ถึงเส้นกริดนะ แต่ถ้าไม่ถึงปลายไส้โดจิ ไปไหม ไป ทำไมติดแบบนี้ โอ้ยยะ ติดแบบราคาไม่ดีมากอะ แต่ผมยังคิดว่าแนวนี้ยังน่าลุ้นอยู่นะ ไหวไหม อย่างนี้น่าจะรอดนะฮะ โห แต่ติดราคาแบบกระชากขึ้นไปติดด้านบน อ่ะ <laughs> น่าจะรอดนะ ยิ้มได้บ้าง โอเค ขึ้นแรงๆแบบนี้ สวยงามนะฮะ เป็นกรอบไซด์เวย์นะครับ ที่แนวรับค่อนข้างที่จะแข็งแรงนะครับ แล้วก็ มีเส้นกรีดรองรับ เป็นเทรนขาขึ้นด้วย นะครับ แท่งก่อนหน้าเป็นรูปแบบกลับตัวด้วยนะครับ ถือว่าสวยงามนะ ถือว่าสวยงาม เพราะฉะนั้นวันนี้ก็จบงานไปด้วย 2 ออเดอร์ติดนะครับ ชนะ 2 ไม้ติดเก็บกำไรไปทั้งสิ้น 246 เหรียญ เอ้ย ไม่ใช่สิ 252 เหรียญ เอ้ย ใช่ละ <laughs> 252 เหรียญก็ถือว่าครบตามเป้า ครบตามวินัยนะครับ จำนวนเงินจำนวนไม้แล้วก็ ครบพันแบบที่คุยกันไว้ นะครับ ลองศึกษาตีแนวฝึกฝนลงมือทำเยอะๆนะครับ เป็นกำลังใจให้ทุกคนในการเทรดและในการฝึกฝนนะครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนมาก เดี๋ยวเจอกันในคลิปถัดไปนะครับผม สวัสดีครับ